สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมถุนหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะ ทุกคนยังไม่ได้เปิดไพ่ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้จะเป็นไงบ้างนะคะ ชาวเมถุน ชาวเมถุนได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า หลายท่านในช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่เราเฝ้าคอยสังเกตการสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะ หรือบางท่านก็อาจจะอยากโฟกัสในเรื่องของงานในเรื่องของความมั่นคงตัวเองเป็นหลักก็ได้นะคะ แต่หวานมองว่าน่าจะเป็นอาการของเราที่ ทำเป็นนิ่งเฉยในเรื่องของความรักอะไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังไม่ทำอะไร แต่ว่าเราก็น่าจะยังไม่ปล่อยด้วยเช่นกันเนาะ เดี๋ยวขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สองเหรียญนะคะ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะพบเจอความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆหรือมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากแล้วเราต้องพยายามประคับประคอง อาจจะเป็นการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นการพยายามประคับประคองความรู้สึกของตัวเราเองก็ได้ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อารมณ์อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Strength อาจจะมีความผูกพันกับใครสักคนหนึ่งมากๆ แต่ว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย หรืออาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยากตัดเย็นนะคะ ตัดกันไม่ขาดสักที เหมือนยังมีแรงดูดซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้เราเองก็ค่อนข้างยากลำบากในช่วงเวลานี้เนาะ มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณนะคะ ในช่วงที่ผ่านมามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนเปลี่ยนไปหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ดีก็มีปัญหากัน หรือบางท่านที่เคยไม่คุยกันมานานอยู่ดีก็มีโอกาสได้คุยกันก็เป็นไปได้เนาะ เพราะไพ่ The Wheel of Fortune มันอาจจะเป็นไปได้หมดเลย ทั้งจากที่เคยดีกลายเป็นร้าย หรือจากที่เคยร้ายกลายเป็นดีนะคะ หรือไม่บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราต้องลุ้นตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปสักทีช่วงเวลาเหล่านั้น มีไพ่ Strength เข้ามาอีกแล้วนะคะ เหมือนใจคุณผูกพันกับใครสักคนนึงมากๆอยู่เนาะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ Empress แล้วก็สี่ไม้เท้า ชาวเมถุน หนึ่งนะ บางท่านพบเจอใครสักคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกผูกพันกับเขามากๆ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เราอยากจะจริงจังขนาดนั้นหรือเปล่า บางท่านอาจจะเป็นคนรักของเราเขาอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง เราก็ชอบเขาเราก็ผูกพันกับเขา แต่ว่าเราอาจจะยังรู้สึกไม่เท่ากับที่เขาอยากจะให้เราเป็นก็ได้ หรือสองคือเรานั่นแหละที่อยากจะคอมมิตจริงจังกับเขา แต่ว่าเขาก็ยังมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกถึงความยากลำบากอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงดีนะคะ อืม เดี๋ยวขอหนึ่งใบสองเหรียญก่อน สองเหรียญ ไพ่ใต้สำรับให้ Emperor บางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมีตัวจริงอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันมีความยุ่งเหยิงในช่วงเวลานี้เนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้สองเหรียญหน่อย สองเหรียญคืออะไรเอ่ย The Emperor คู่ของเขาคือ The Empress นะคะ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความหมายต่อความรู้สึกของคุณค่อนข้างมาก แต่มันก็คงจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากนั่นแหละ ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือน ไอ้รักมันก็รักมากอยู่นะ แต่ปัญหามันก็หนักมากเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ สี่เหรียญนะคะ เหมือนคุณเองก็ไม่อยากที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างให้ตัวเองมีเหมือนกันเนาะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็อยากได้ แต่ว่าเราไม่อยากที่จะออกตัวหรือว่าส่งความรู้สึกมากกว่าอีกคนหนึ่ง เพราะอาจจะมองว่าต่อให้พยายามมากกว่านี้ก็อาจจะยังไม่ได้อะไรกลับมามากกว่านี้หรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจกับอะไรหลายๆอย่างที่เคยเกิดขึ้น หรือไม่บางท่านนะอาจจะยังโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์ สิ่งดีก็เลยถูกลดทอนลงไป คือหวานมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีทั้งได้มีทั้งเสียอยู่ในนั้น แล้วตัวของคุณเองก็น่าจะอยู่ในจุดที่คุณไม่อยากจะเสีย คุณอยากจะได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อย่างที่ผมบอกนะคะ บางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขามีคู่หรือมีเจ้าของ สิ่งที่เราอยากได้จากเขา เขาอาจจะไม่สามารถให้เราได้ หรือสองก็คือว่า เราอยากจะคุยกับเขาไปเรื่อยๆ อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต แต่ว่าเขาอาจจะอยากจริงจังมากกว่านี้ อยากจะให้เราเป็นมากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เราก็ลำบากใจเหมือนกัน หรือเป็นเราที่อยากจะได้มากกว่านี้ แต่เขาไม่สามารถให้เราได้ก็ได้นะคะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นที่การอ่านโดยรวมมันจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นปัญหาเดียวกันอยู่แล้ว ก็ต้องดูอะไรที่ใกล้เคียงกับเราไปแล้วกันเนาะ ซึ่งในแต่ละเดือนมันไม่จำเป็นจะต้องตรงกับหรือว่าใกล้เคียงกับราศีอย่างเดียว มันอาจจะไปใกล้เคียงกับลัคนาหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์ของคุณก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นน่ะคุณมีอะไรโดดเด่นบ้างในพื้นดวงของคุณ ซึ่งคุณก็ควรจะต้องเช็คนะคะ หลายท่านยังไม่รู้เลยว่าพื้นดวงของเรามีดาวอะไรในดวงบ้าง ก็ไปเช็คได้เลยใต้คลิปของหวานทุกคลิปจะมีลิงก์แนบเอาไว้ ไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์แล้วก็ราศีของตัวเองที่แน่นอนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ราศีอะไรตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ อ่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่งของคุณนะคะ เขาได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Temperance ก็เหมือนคนที่พยายามจะ balance สถานการณ์เหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูเนาะ เป็นคู่ตรงข้ามของคุณด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน คู่ตรงข้ามไม่ได้แปลว่าเป็นคู่กันนะใจเย็นๆ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นพลังดึงดูดระหว่างคุณกับเขา แต่จะดูว่าเป็นคู่กันไหม มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นนะคะ วันพูดในหลายๆคลิปแล้วว่าควรจะเช็คพื้นดวงของตัวเอง เพราะมันจะบอกอะไรได้หลายอย่าง เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างของลูกดวง เอาโอ้ นี่ มันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ และในนี้ก็คือสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่คุณเกิดเลยนะ มันจะมีดาวหลายๆดวงอยู่ประจำราศีประจำเรือนเกิดของคุณ จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีพื้นดวงแบบไหน และชีวิตของคุณควรจะไขว่คว้าอะไร ควรจะเดินไปยังไงนะคะ การจะดูว่าเขากับเรามีความเป็นคู่กันไหม มีความแมทช์กันหรือเปล่า ก็สามารถดูได้จากพื้นดวง แต่ต้องบอกก่อนว่ามีความแมทช์กัน มีความเป็นคู่กัน ก็ไม่ได้แปลว่าจะอยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งนะการแต่งงานกันแล้วไม่ได้แปลว่า mission มัน complete แล้วทุกคนนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะไขปริศนาได้นะคะ ว่าทำไมเราถึงได้รู้สึกดึงดูดกับคนคนนี้จังเลย ทำไมถึงผ่านไปกี่นาน หรือว่าควรจะจบตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่จบสักที ทำไมยังมีคนคนนี้อยู่ในหัวสมองเราตลอดเวลา และเขามีเราอยู่ในหัวสมองของเขาบ้างไหม ในใจของเขาบ้างไหม นี่สามารถเช็คได้นะคะ Strength ค่ะ มีไพ่ Strength เข้ามา บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ เขาเองก็ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกัน หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ตัดกันไม่ขาดเนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็น Strength เอ่ย มีไพ่ Strength เข้ามาซ้ำซ้อนหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยืดเยื้อนะคะ เด็กถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดิน มังกรประสบการณ์ หรือใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้เนาะ เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเหมือนคนที่รอคอยโอกาส รอคอยความหวังนะคะ เหมือนคนที่โยนเหรียญถามทางอะ แล้วก็ฉันควรจะยังไงดี แต่อาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจอย่างจริงๆจังๆสักทีก็ได้ เหมือนรอโอกาสอยู่อะค่ะ รอสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ เป็นความคาดหวังที่ไม่กล้าจะหวังมากนักนะคะ เจ็ดเหรียญ ดูเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ในช่วงนี้ในฝั่งของเขา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก ลงทุนไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการที่เขารอคอยอะไรสักอย่าง แต่ว่ารอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นได้ดั่งใจสักทีนะคะ อืม Devil ด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร The Devil ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาว อาจจะเป็นอาการที่เขารู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งมากจนเกินไปแล้วหาทางออกไม่ได้เนาะ หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะมีภาวะที่น่าอึดอัดเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นความ toxic ใครสักคนหนึ่งอาจจะรักมากเกินไป หึงมากเกินไป หวงมากเกินไป หรือพยายามจะครอบงำอีกฝั่งหนึ่งมากเกินไปอะ เลยกลายเป็นความรู้สึกอึดอัดแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญด้วย บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นะ ขอหนึ่งใบให้ Strength หน่อยค่ะ Strength คืออะไรเอ่ย หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีเราสองสามคนอยู่ในนั้นนะคะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาที่อาจจะมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว สองเหรียญ แลกเปลี่ยนกันหรือเปล่าไอ้คุณกับเขาเนี่ยไพ่พลังงานหลังคุณเป็นสองเหรียญและความรู้สึกในใจเป็น Strength ไพ่พลังงานหลังของเขาเป็น Strength แล้วก็เปิดซ้อนขึ้นมาเป็นสองเหรียญนะคะเขาในตอนนี้ก็มีสถานการณ์ที่ยากลำบากที่พยายามจะประคับประคองเหมือนกันนะคะ อืม อาจจะดูเหมือนไม่ได้พยายามทำอะไรมากมายนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ปล่อยวางความคิดตัวเองได้เลยนะคะถึงจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกเฟลแค่ไหนก็แล้วแต่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญเคยรู้สึกยังไงยังรู้สึกอยู่แบบนั้นอาจจะไม่ได้พยายามทำอะไรมากนักในตอนนี้เพราะว่ามันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงหรือวนไปวนมาแต่ว่าความรู้สึกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนาะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ อาจจะต้องมีสักวันที่หวานจะพูดเกี่ยวกับชาร์ตพื้นดวงชาร์ตพื้นชีวิตให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันมันสำคัญกับชีวิตของเรามากๆเลยนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวของหวานอะ หวานใช้ตรงนี้ในการแก้ไขปัญหาของตัวเองได้จริงๆก็เลยเอามาเผื่อใครอยากที่จะ แก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองบ้างนะคะหวานว่ามันค่อนข้างจะเป็นการปลดบล็อกบางอย่างด้วย เอ่อ Hierophant นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนาะ มีไพ่ Hierophant เข้ามาเขาในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่พยายามจะมองทุกอย่างตามความเป็นจริงเหมือนกันนะคะ เขาหลีกเลี่ยงคุณหรือเปล่าเอ่ยถ้าช่วงนี้เขาหลีกเลี่ยงคุณบางทีเขาอาจจะต้องการเวลาในการแบบคิดทบทวนอะไรบางอย่างก็ได้มีไพ่ High Priestess เข้ามาด้วยบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบลับๆเอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถจะเปิดเผยได้เป็นที่ปรึกษาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นคนที่จะถูกฉายแสงให้เป็นตัวเป็นตนเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นฝั่งของเขาที่มีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีตัวจริงอยู่แล้ว เขาก็มีความหลงไหลมีความหวั่นไหวในตัวของคุณนะคะแต่ว่าสิ่งที่รู้ดีอยู่แล้วก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะ เป็นได้เท่านี้สำหรับเขาในตอนนี้นะอืมเห็นไหมแปดเหรียญค่ะ แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีใครมีคู่หรือมีเจ้าของเลย แล้วคุณรู้สึกว่าเขาดู เบาลงเนาะในช่วงนี้จริงๆแล้วเขายังมี passion กับคุณอยู่นะคะยังมีความหลงไหลยังมีความหวั่นไหวกับคุณอยู่เคยรู้สึกยังไงยังรู้สึกอยู่แบบนั้นแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขา เริ่มปลงเริ่มอยากจะนิ่งมากขึ้นอืมอยากจะมองทุกอย่างที่มันจับต้องได้มากกว่าอะไรที่มันเพ้อฝันล่องลอยก็ไม่อยากจะไปให้ความสำคัญมากนักมีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาด้วยนะคะเหมือนเขายังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจเนาะเหมือนคนที่ยังโฟกัสในจุดๆนั้นอยู่นะคะถ้าคุณเคยทำให้เขาเสียใจแน่นอนแหละว่าเขายังนึกถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่แต่ว่าถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจ เขาก็น่าจะยังนึกถึงสิ่งเหล่านั้นแล้วก็อาจจะรู้สึกผิดอยู่ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเขามีอดีตส่วนตัวของเขานั่นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงที่เขาอาจจะยังฝังใจอยู่ในตอนนี้และนั่นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันยังไม่เป็นแบบที่คุณอยากจะให้เป็นหรือยังไม่เป็นแบบที่เขาอยากจะให้เป็นก็ได้เนาะ อื หวานมองว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะมีใครสักคนหนึ่งอยากเป็นตัวจริงแต่อีกคนหนึ่งยังไม่พร้อมนะคะ ไม่รู้ฝั่งคุณหรือฝั่งเขา แต่จากหน้าไพ่ที่ปรากฏอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ อืม ไพ่ใต้สำรับขึ้นเจ็ดดาบ จริงๆมันยังไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับความรู้สึกของเขานะคะ ในตอนนี้ที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะโอเค จริงๆแล้วสักพักหนึ่งมันอาจจะโอเคก็ได้ ที่คุณคิดว่าโอเค สักพักหนึ่งมันอาจจะไม่ค่อยโอเคก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับขึ้นเจ็ดดาบ เป็นอาการของคนที่ลับๆล่อๆลาๆลาลัง บางทีก็คิดอย่างหนึ่ง บางทีก็คิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ อืม ขอหนึ่งใบห้าถ้วยหน่อย ห้าถ้วยโศกเศร้าอะไรเอ่ย หกถ้วยนะคะ เหมือนมีอดีตอยู่นะ อดีตที่ทำให้รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ รู้สึกแย่ รู้สึกเสียความรู้สึก อาจจะเป็นความรู้สึกที่เคยรักมากๆ ทุ่มเทไปมากๆก็ได้ ไม่ทุ่มกับคุณก็อาจจะทุ่มกับคนอื่นก็ได้นะคะ แล้วสิ่งที่ได้กลับมามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น หรือบางทีอาจจะพลาดอะไรไปสักอย่างก็ได้ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง หลายท่านอาจจะมีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังการสื่อสารในช่วงนี้ไว้ด้วยนะ ขอไพ่กับคนคนนั้นหน่อยค่ะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนบ้างเอ่ย เขาบอกว่าเขามีความฝันเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลย แต่ว่าเขาก็ต้องการพื้นที่นะ เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะ ชาวเมถุน อยากจะ เขาบอกว่าชีวิตของเขาได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเมื่อเขาได้พบเจอคุณ ก่อนที่เขาจะเจอคุณเขาอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเขามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่พอเขามาพบเจอคุณมันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีความหวังมีพลังเกิดขึ้น เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป อยากจะมีพื้นที่เหมือนกัน ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างคุณน่าจะรู้เพราะเขาอาจจะเคยบอกกับคุณแล้วก็ได้ แต่ในบางครั้งบางคราวเขาสงสัยนะคะ ว่าคุณแคร์เขาบ้างหรือเปล่าเนาะชาวเมถุน รู้สึกเหมือนกันบ้างไหมนะคะ เขา ไม่แน่ใจเลยว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า เขาน่าจะมีความหวั่นไหวในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างมันก็ดูเหมือนจะโอเคนะ แต่ว่า มันก็อาจจะ ทำให้เขาเป็นกังวลนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าตอนนี้เขายังไม่มีคำตอบอะไรให้กับคุณ อืม หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ รอการพูดคุย แต่การพูดคุยอาจจะยังไม่ได้สามารถเปิดใจทั้งหมดออกมาได้ขนาดนั้น เพราะเขาบอกว่าเขายังไม่ไม่มีคำตอบ สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในของเขาบางทีมันอาจจะยังดูค่อนข้างซับซ้อนอยู่ก็ได้เนาะ เพราะอย่างที่หวานบอกแหละว่า บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีต่อกัน แต่ใครสักคนหนึ่งมีคู่หรือมีเจ้าของ ถ้าเป็นฝั่งของเขา เขาเองก็คงจะรู้แหละว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันต้องเป็นยังไง มันอาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ชัดเจนกว่านี้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็รู้สึกดีมากเลยที่เขาได้มีคุณ แต่ในบางครั้งบางคราวเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าคุณแคร์เขาบ้างไหม เพราะว่าบางทีคุณอาจจะ ไม่อยากสนใจเขาเพราะความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นแบบที่คิดเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณตึงใส่เขาหรือเฉยใส่เขาหรือเปลี่ยนไปมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจแต่พอคุณต้องการคำตอบจากเขาเขาก็เหมือนไม่มีคำตอบให้กับคุณนะคะชาวเมถุนแต่ว่าสำหรับเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นทุกอย่างสำหรับเขาเหมือนกัน คือหวังว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขอะแต่ว่าในความสุขนี้มันมีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนอยู่คิงถือไม้เท้านะคะอาจจะยังดูหนักๆแน่นๆอยู่นะห้าถ้วยด้วยระมัดระวังความผิดหวังเสียใจที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ เอ่อมันไม่ได้แย่ซะทีเดียวมันยังมีเรื่องดีๆอยู่ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วบางท่านที่ความสัมพันธ์มันมีปัญหามากๆแล้วรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งหรือเปล่านะจริงๆไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะยังมีสิ่งดีหลงเหลืออยู่หรือว่ายังมีคนสนใจอยู่แต่ว่าต้องหันไปมองเนาะถ้าไม่มองก็จะอยู่แต่ด้านลบๆหรือว่าพลังงานลบๆที่มันลายล้อมตัวเรานะคะ Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการตำรวจทหารหรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะนะคะตามมาด้วยราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนาะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ทำงานในสถานพยาบาลนะคะตำรวจทหารหรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ได้หรือไม่เดอะเดย์นี่อาจจะหมายถึงคนรักเก่าหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบผลุบๆโผล่ๆนะคะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายแต่ช่วงนี้ก็อาจจะยังเป็นแบบนั้นอยู่นะ ยังเห็นถึงความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆอยู่เลยนะคะถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าอยากจะคิดชั่งใจอยากจะตัดสินอยากจะหาคำตอบอยากจะหาทางออกที่ดีที่สุดแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีทางออกที่ราบรื่นขนาดนั้น มากสุดทำได้แค่นิ่งมากสุดทำได้แค่หายไปแต่เดี๋ยวสักพักก็จะกลับมายังไม่เห็นถึงการสิ้นสุดความสัมพันธ์แต่ก็ยังไม่เห็นถึงการพูดคุยกันอย่างลงตัวขนาดนั้นเนาะมีไพ่ห้าถ้วยกับไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามานะคะระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นด้วยอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตหรืออาจจะเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีอีโก้หรืออาจจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวเองก็ได้หรืออาจจะเป็นสงครามที่ใครหลายๆคนเข้ามาสร้างปัญหาก็ได้เหมือนกันนะคะมีไพ่ควีนถือไม้เท้าเข้ามาด้วยพร้อมๆกับไพ่ Emperor ระมัดระวังความอารมณ์ร้อนใจร้อนไว้ด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้เพราะว่าไพ่มาค่อนข้างแรงเหมือนกันบางท่านอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วไม่ไหวจะอดทนแล้วก็ระเบิดบึ้มไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้เพราะอย่างที่ผมบอกนะคะยังไม่เห็นถึงการเคลียร์กันโดยเห็นทางออกที่ชัดเจนขนาดนั้นแต่การทะเลาะเบาะแว้งกันจากไพ่มีให้เห็นอยู่นะคะโอเคทีนี้คำแนะนำค่ะ heart to heart conversation นะ ลองใช้ใจกับใจคุยกันนะคะถ้ายังสามารถจะสื่อสารกันได้หรือว่าตอนนี้รู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องลองอยู่นิ่งๆแล้วก็ลองคิดทบทวนดูนะคะความรู้สึกของเรามันบอกว่ายังไงความรู้สึกของเรามันอ่านเขาออกไหม มองให้ใจเป็นกลางนะคะอย่าไปเพิ่มคะแนนมากไปหรืออย่าไปลดคะแนนมากจนเกินไปด้วยเนาะ Forgiving and learning นะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะ อะไรหลายอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราทำให้เราได้เติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเคยผ่านมาแล้ว ทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็ปล่อยวางมันไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ก้าวต่อไป ก้าวไปได้ไกลกว่าที่เคยก้าวมานะคะ Children ด้วย คนอายุน้อยกว่าอาจจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะทำตัวเป็นเด็กมากจนเกินไปก็ได้ Healing Family Issue นะคะ มีปัญหาครอบครัวไหมเอ่ย ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเขานะคะ ครอบครัวของเขากับเรา ครอบครัวของเรากับเขา หรือปัญหาอะไรบางอย่างที่อยู่ส่วนลึกในจิตใจ ใช้ช่วงเวลานี้ในการซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึกเนาะ เพื่อเป็นการปลดบล็อกแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมา ปลดปล่อยความสัมพันธ์ออกมานะคะ ที่สำคัญคือถ้ายังมีโอกาสก็พยายามทำความรู้จักกันให้มากขึ้น อะไรที่คุณคิดว่าคุณเคยรู้จักดีแล้ว บางทีมันอาจจะยังไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะผ่านมา ห้า ปี สิบ ปี หรือทั้งชีวิตที่รู้จักกันมา มันก็ต้องอัปเดตกันนะคะ ต้องอัปเดตกันทุกวัน อัปเดตกันบ่อยๆ ที่สำคัญต้องเปิดใจเพื่อที่จะทำความรู้จักกันจริงๆ เราจะรู้จักเขาโดยที่เขาไม่เปิดหรือเราไม่เปิดอะสุดท้ายแล้วมันก็ได้แค่รู้จักเท่าที่อีกฝั่งหนึ่งอยากจะให้รู้จักนึกออกไหมมันต้องเปิดด้วยกันทั้งคู่จะได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะต้องยอมรับข้อดีและข้อเสียที่ต่างคนต่างมีนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ฮันนีมูนเราหาเวลาไปเที่ยวดูนะ ถ้ายังสามารถไปได้นะคะ อาจจะไม่ต้องไปไกลก็ได้ อาจจะแค่ไปคาเฟ่กินกาแฟ กินขนมอะไรอย่างเงี้ยด้วยการใช้เวลาร่วมกันอย่างนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าถ้ามีเวลาที่แบบไปเที่ยวด้วยกันพักผ่อนด้วยกันก็จะดีมากๆ บางทีอาจจะเป็นการเปิดความรู้สึกมากขึ้น จะได้ทำความรู้จักให้มากขึ้น เพื่อเป็นการซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึกที่เจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาดีมากขึ้นก็ได้นะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ ฝากบอกไว้นิดนึงว่าที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังกลับไปกลับมา ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวของคุณเดินหน้าแล้วเนาะในช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่ามันยึกยึกยักยักมันทำไมเหมือนจะดีเกือบดีเกือบดีแล้วกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ดีสักทีนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดาวมันยังดูกลับหัวกลับหางแต่ว่า เอ่อตอนนี้ตอนนี้เดือนตุลาคมเนาะเดือนตุลาคมตอนนี้คือดาวประจำตัวของคุณเดินหน้าเต็มที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณมันก็จะก้าวไปได้ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือการติดต่อสื่อสาร มันก็จะดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นที่ผ่านมาถ้ามันยึกยักก็ปล่อยมันไปเพราะมันผ่านไปแล้วเนาะยังไงช่วงนี้พยายามเปิดรับพลังงานดีๆที่จะเข้ามาละกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย